สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ มาให้ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ พี่พลอยเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ <laughs> พี่พลอยเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้อยู่ที่เอ่อเลยพัทยามานิดนึงนะคะเพิ่งออกมานะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ดูที่แนวท้องฟ้า ท้องฟ้าก็ครึ้มเลยนะคะ ตกอีกแล้ววันนี้ตกทั้งวัน ตะวันก็กำลังจะขึ้น แต่ขึ้นก็มองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามีเมฆด้วย ตื่นกันหรือยังคะเพื่อนๆ มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ดูนะคะ เดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ ไปตรวจเช็คร่างกายนะคะ พี่พลอยไปตรวจเช็คร่างกายนะคะ หมอนัดนะคะ หมอนัดตรวจเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ ออกแต่เช้าเลยเมื่อคืนนี้ตื่นตีสี่ <laughs> ตื่นตีสี่ออกแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าหมอนัดนะคะ หมอนัดประมาณอ่า สิบเอ็ดโมงครึ่งอะค่ะ แต่เราต้องไปก่อน ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ดูนะคะ คิดว่าเพื่อนๆยังไม่ตื่นกันหรอกนะตอนนี้นะหกโมงกว่าๆเอง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ช่วงนี้พี่พลอยยุ่งมากเลยอะ ต้องทำงานนะคะ <laughs> ต้องทำงาน <laughs> ตอนนี้ทำงานนะคะทำงาน <laughs> พี่พลอยก็ลงคลิปให้ดูอยู่บ่อยๆเนาะ ทำงานก็ลงคลิปให้ดูอยู่การทำงานของพี่พลอยเนาะ ทำมานานแล้วค่ะ แต่ว่าหยุดไปนะคะ พอดีแบบว่าเจ้าของร้านเขาไม่มีไม่มีคนช่วยนะคะ ก็ไปช่วยๆกันเนาะ ก็ไปช่วยกันทำงานอย่างเงี้ย งานเยอะเมื่อวานงานเยอะมากเลย <laughs> วันนี้ก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยเข้ากรุงเทพ ก็ไม่มีคนช่วยค่ะ ลูกค้าเยอะ พี่พลอยก็ลงคลิปให้ดูอยู่บ่อยๆเนาะ เมื่อวานนี้แบบไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยเมื่อวานนี้ ลูกค้าเยอะเลยอ่ะ นั่งเต็มเลยอ่ะ นั่งเต็มรอเต็มโต๊ะเต็มเลยอ่ะ แล้วพี่พลอยไม่มีปัญญาถ่ายคลิปเลยอ่ะ ไม่มีคนถ่ายให้เลยทำงานเยอะมาก หาคนถ่ายคลิปก็ไม่ว่างกันทำงานกันหมดทุกคน เมื่อวานนี้เสียดายคลิปมากเลยอ่ะ ทุกอย่างมีทั้งถักเปีย มีทั้งยืดผม มีทั้งสระไดร์ทุกอย่างเลยเมื่อวานนี้เต็มหมดเลยแล้วนั่งรออีก นั่งรอ นั่งรออีกอะบอกบอกว่าเออเดี๋ยวสองชั่วโมงค่อยมานะอะไรประมาณนี้เขาไปชั่วโมงกว่าเขาก็มานั่งรอเขากลัวเขาไม่ได้ทำ <laughs> ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย <laughs> เสียดายคลิปมากเลยไม่ได้ถ่ายเลยหาคนถ่ายคลิปไม่ได้เลยเมื่อวาน เยอะจริงๆ ก็ที่ร้านอ่ะที่ร้านเวลาหน้าอ่า เวลาหน้าแบบว่าเออช่วงนั้นช่วงที่ว่ามีโรคอะไรนะเนาะ เขาก็แบบเขาปิดประเทศเขาก็ไม่ได้มาตอนนี้ก็เปิดประเทศแล้วก็เลยมากันเยอะเลย อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมน้องเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ เม้นใต้คลิปพี่พลอยไว้นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ ฝนก็กำลังจะตก พี่พลอยว่ากรุงเทพน่าจะตกอะเนี่ย ครึ้มเลยนะ ตอนนี้หน้าฝนเนาะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ